ครับสวัสดีครับต่อมาก็มาพบกับมุมมองทางเทคนิคนะครับวันนี้คุณแชมป์ติดภารกิจนะครับก็ผมมาดำเนินรายการแทนนะครับในช่วงเช้านี้นะครับก่อนอื่นนะครับขอเริ่มต้นด้วยPaper Block Trade นะครับวันนี้คุณปีก็แนะนำเป็นตัวของ CPF นะครับซึ่ง Paper Block Trade เนี่ยกลับมาทำนะครับหลังจากที่ตลาดดูดีขึ้นนะครับก็ให้นักลงทุนนะครับเป็นทางเลือกนะที่จะสามารถเข้าไปเทรดได้นะครับแล้วก็เพิ่มผลตอบแทนได้จากการเทรดผ่านตัว block trade นะครับซึ่งเมื่อวานนี้ก็จะเป็นตัวของไทยคมนะครับวันนี้ก็มาแนะนำเป็นตัวของ CPF นะครับซึ่งตัว block trade นะครับที่จะต่างจากตัวของ paper ทางเทคนิคทั่วไปนะครับก็คือจะเป็นการผสมผสานนะครับระหว่างตัวของเทคนิคนะครับที่ดูดีนะครับประกอบการ ใช้ Fundamental เข้ามาผสมนะครับซึ่งตัวของ CPF นะครับภาพทางเทคนิคเนี่ยก็จะมีการยกฐานขึ้นได้เป็นครั้งแรกนะครับมีการทำ Higher Low เป็นครั้งแรกนะครับหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้รวมถึงปีที่แล้วเนี่ยราคาทำ New Low มาเรื่อยๆนะครับประกอบกับตอนนี้กำลังทดสอบตัวของ Downtrend Line นะครับหากเบรกขึ้นไปได้เนี่ยก็จะเป็นสัญญาณบวกนะครับแล้วก็เปิด upside ขึ้นไปนะครับยืนยันสัญญาณกับตัวนะครับในด้านของปัจจัยทางพื้นฐานนะครับแนวโน้มของกำไร 4Q25 นะครับทำระดับต่ำสุดไปแล้วนะครับแล้วก็คาดว่าจะฟื้นตัวขึ้นนะครับในไตรมาส 1 ปี 2026 นี้นะครับนอกจากนี้เนี่ยในสัปดาห์หน้านะครับก็จะมีในเรื่องของตรุษจีนนะครับซึ่งจะช่วยให้ตัวของราคาเนื้อหมูนะครับแล้วก็เนื้อสัตว์เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นนะครับก็เป็น story ที่จะสามารถนำมาเก็งกำไรได้นะครับราคาทางพื้นฐานนะครับของตัว CPF เนี่ยอยู่ที่ 25 บาทนะครับในด้านของตัว minimum order นะครับหรือตัวcontract size นะครับอันนี้ก็อยู่ที่ 100 นะครับวาง IM ที่ 26,500 บาทนะครับแล้วก็มี leverage ประมาณ 10.31 เท่านะครับแนวรับเนี่ย 21 บาทกับ 20.80 นะครับแนวต้าน 22 22.4 แล้วก็ stop loss นะครับหากราคาหลุดต่ำกว่า 20.30 นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูในเรื่องของ Market Breadth Indicator สักนิดหนึ่งนะครับหลังจากที่ Set Index นะครับปรับตัวขึ้นอย่างร้อนแรงนะครับถ้าเราดูหุ้นที่ทำ New Low ในรอบ 4 วีคนะครับปรับตัวลดลงต่ำมากนะครับอยู่ที่ระดับ 8.26% เท่านั้นเองนะครับในขณะที่ตัวหุ้นที่ทำ New High ในรอบ 4 สัปดาห์เนี่ยปรับตัวขึ้นมาที่ระดับ 51.59 นะครับอันนี้ก็สะท้อนว่าหุ้นภายในดัชนีนะครับปรับตัวขึ้นด้วยนะครับก็สะท้อนว่าตัวของ Set Index เนี่ยการปรับตัวขึ้นในรอบนี้เนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ขอแตะในเรื่องจำนวนหุ้นที่ยืนเหนือเส้น 200 วันนิดนึงนะครับล่าสุดเนี่ยขึ้นมาที่ระดับ 53.65% ได้แล้วนะครับตัวของหุ้นภายใน SET Index เนี่ยก็เรียกได้ว่าแนวโน้มแล้วกันนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มพลิกกลับมาเป็นขาขึ้นแล้วนะครับก็เนี่ยสะท้อนว่าภาพการขึ้นของ SET Index ในรอบนี้นะครับดูดีเลยทีเดียวนะครับต่อมาถ้าเรามาดูในภาพของทางเทคนิคบ้างนะครับภาพทางเทคนิคเนี่ยภาพใหญ่ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับมีการ breakout ผ่าน high เดิมขึ้นมาทำระดับ new high ได้นะครับแต่คราวนี้เนี่ยในช่วงสั้นนะครับการที่ราคาปรับตัวขึ้นมาร้อนแรงจน RSI เข้าสู่เขต overbought เนี่ยอันนี้อาจจะมีจังหวะที่จะย่อตัวสลับได้บ้างนะครับแต่การย่อตัวเนี่ยผมมองว่าจะเป็นการย่อตัวเพื่อลดความร้อนแรงในช่วงสั้นนะครับแนวโน้มระยะถัดไปเนี่ยยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราประเมินแนวต้านนะครับผ่านการตีตัวของ Uptrend Channel นะครับบริเวณ 1,440 บวกลบตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นกรอบบนของตัว Uptrend Channel แล้วนะครับดังนั้นช่วงสั้นมองว่าอาจจะต้อง ระมัดระวังการย่อตัวระยะสั้นได้นะครับแต่ถ้ามีจังหวะย่อตัวเนี่ยมองว่าจะเป็น จังหวะในการเข้าซื้อในระยะถัดไปนะครับดังนั้น SET Index มองว่าช่วงสั้นมีโอกาสพักตัวเพื่อลดความร้อนแรงนะครับแล้วก็น่าจะเป็นการพักตัวเพื่อขึ้นต่อนะครับเพราะว่าแนวโน้มนะครับของหุ้นภายในดัชนีเนี่ยดูดีเลยทีเดียวนะครับ ต่อมานะครับเรามาดู Sector Rotation กันบ้างนะครับผ่านตัว RRG นะครับกลุ่มที่ปรับตัวเข้าสู่ leading zone นะครับตอนนี้จะมี 2 กลุ่มนะครับก็จะเป็นกลุ่มของ Commerce นะครับแล้วก็กลุ่มของท่องเที่ยวนะครับ Commerce กับท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่งปรับตัวเข้าสู่ leading zone วันนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวของกลุ่มพลังงานนะครับที่ค่อยๆตีกลับขึ้นมาได้นะครับดังนั้นเนี่ยหุ้นแนะนำวันนี้นะครับก็จะมีในตัวของกลุ่ม Commerce ด้วยนะครับก่อนจะไปถึงหุ้นแนะนำนะครับเรามาดูตัวของ Set 50 Index Future กันก่อนนะครับปรับตัวขึ้นมาตามดัชนี Set Index นะครับแล้วก็การปรับตัวขึ้นเนี่ยทำ New High เช่นกันนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยการเปิดสถานะ long บริเวณนี้เนี่ยผมมองว่ามันจะเสี่ยงไปนะครับเพราะว่าราคาปรับตัวขึ้นทำ New High นะครับแล้วก็ถ้าเราดูในภาพย่อยภาพราย30 นาทีเนี่ยตอนนี้เราจะเริ่มเห็นว่าตัวของ RSI เนี่ยเริ่มมีสัญญาณ bearish divergence นะครับดังนั้นเนี่ยช่วงสั้นนะครับมีโอกาสที่จะย่อตัวสลับได้นะครับถ้าเป็นนักลงทุนที่ aggressive หน่อยนะครับอาจจะ short สั้นๆลงมาได้นะครับแต่ว่าถ้าจะ short เนี่ยอาจจะต้องทยอยแบ่งไม้เป็น2ส่วนนะครับ966บวกลบไม้หนึ่งนะครับแล้วประมาณ975อีกสัก1ไม้นะครับส่วนสาย conservative นะครับรอย่อแล้วเปิด long ก็ดูจะเป็นกลยุทธ์ที่ปลอดภัยกว่านะครับแนวรับของตัว Set 50 Index Future เนี่ยอยู่ที่แนว breakout นะครับ945 จุดนะครับถ้าดัชนีย่อมาบริเวณนี้เนี่ยสามารถเปิดสถานะ long ได้นะครับ สำหรับหุ้นแนะนำวันนี้นะครับก็จะมีตัวของ HMPRO นะครับ สำหรับตัวของ HMPRO นะครับฟอร์มตัวเป็นลักษณะของรูปแบบสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็กำลังไต่ระดับขึ้นทดสอบแนวต้านของเส้น SMA 200 วันนะครับการทดสอบในรอบนี้เนี่ยผมมองว่ามีโอกาสที่จะ breakout ขึ้นไปได้นะครับเพราะว่าตัว HomePro เนี่ยถ้าดูในรอบก่อนๆเนี่ยหลังจากที่ขึ้นทดสอบเส้น200 วันเนี่ยมันมีแรงขายแล้วไล่กลับลงมาต่อเนื่องเลยนะครับแต่รอบนี้เนี่ยหลังจากที่ทดสอบเส้น200เนี่ยมันย่อสั้นนะครับแล้วยังเป็นการย่อแบบยกฐานขึ้นด้วยนะครับก็มองว่าตัว HomePro นะครับรอบนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะได้ลุ้นการ breakout นะครับเส้น200 วันเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 7.05 นะครับถ้าเบรกขึ้นไปได้เนี่ยมีโอกาสที่จะเร่งตัวขึ้นไปต่อนะครับแนวต้านเนี่ย 7.20 บาทแนวต้านแรกนะครับแล้วก็แนวต้านที่2อยู่บริเวณ 7.55 นะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของ BEM นะครับตัวของ BEM เนี่ยมีจังหวะย่อตัวลงมาในช่วงก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่าการย่อตัวลงมาเนี่ยหลังจากที่ปิดแก็บนะครับมีแรงซื้อกลับขึ้นมาทันทีเลยนะครับแท่งเทียนเมื่อวานนี้ก็เป็นลักษณะของตัว piercing pattern ด้วยนะครับก็คือเปิดด้านล่างนะครับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาเกินครึ่งหนึ่งของแท่งก่อนหน้านะครับก็มองว่าตัว BEM นะครับมีโอกาสที่จะเป็นการย่อตัวเพื่อขึ้นต่อนะครับแนวรับเนี่ยอยู่ที่เส้น200วันนะครับ 5.35 นะครับแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 5.60 บาทนะครับส่วนแนวต้านหลักอยู่ที่ไฮเดิมนะครับบริเวณ 5.80 นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวของ KCE นะครับ สำหรับตัวของKCE นะครับราคาเนี่ยปรับตัวลงมานะครับแตะเส้น SMA 20 วันนะครับแล้วก็แท่งเทียนเมื่อวานเนี่ยมันเป็นลักษณะที่มีหางด้านล่างนะครับเป็นแท่งเทียนกลับตัวนะครับก็มองว่าตัวของ KCE นะครับสามารถเก็งกำไรการ rebound สั้นๆได้นะครับมีเป้าหมายในที่ gap บริเวณ 19.80 นะครับแนวรับเนี่ยอยู่ที่ low ของเมื่อวานนะครับ 18.7 นะครับแล้วก็ stop loss หากราคาเนี่ยปรับตัวลงหลุด 18.30 นะครับผู้แนะนำก็มี 3 ตัวนะครับต่อมามาดูของ ภาพทางเทคนิคของราคาทองคำกันบ้างนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยมีจังหวะที่ย่อตัวลงมานะครับทองคำเนี่ยยังมองเป็นลักษณะ sideway นะครับถ้าจำกันได้เนี่ยที่ผมเคยเล่าเรื่องทองคำนะครับหลังจากที่มันมีดอดาวเกินระดับ 20% นะครับภาพระยะถัดไปเนี่ยมักจะเป็นการ sideway ที่กินระยะเวลาค่อนข้างนานนะครับตอนนี้ก็ยังเป็นช่วงของการแกว่งตัว sideway อยู่นะครับซึ่งหลังจากที่ปรับตัวลงมาแรงเนี่ยราคาก็แทบจะไม่ไปไหนเลยนะครับอันนี้ก็สอดคล้องกับมุมมองของเรานะครับแนวโน้มก็ยังมองว่าเป็นลักษณะ sideway อยู่นะครับคนที่จะเทรดทองช่วงนี้นะครับอาจจะแนะนำเป็นการเทรดแบบย่อซื้อขึ้นขายตามกรอบแนวรับแนวต้านนะครับสำหรับคนที่อยากซื้อเพื่อสะสมระยะกลางนะครับแนวรับหลักตอนนี้อยู่ที่ uptrend line นะครับบริเวณ 1,540 นะครับก็ค่อยๆขยับขึ้นมาตามตัวของ Up Trend Line นะครับเดี๋ยวเรามาดูทองคำแท่งกันบ้างนะครับเริ่มมีคำถามเข้ามานะครับสำหรับทองคำแท่งเนี่ยแนวรับก็ 71,200 บวกลบนะครับใกล้ๆบริเวณโลเดิมตรงนี้ย่อลงมามองว่าเป็นจุดในการสะสมได้นะครับสำหรับตัวทองคำแท่งก็อาจจะ ใช้เวลาหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมองว่าเป็นช่วงของลักษณะไซด์เวย์นะครับดังนั้นก็เหมาะสำหรับคนที่จะซื้อเพื่อถือลงทุนระยะยาวมากกว่านะครับถ้าจะเทรดสั้นนะครับก็แนะนำเป็นเทรดตัวของ GO S26 นะครับหรือว่า GF10 ก็ได้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาทักทายนักลงทุนนะครับแล้วตอบคำถามกันนะครับ สวัสดีนะครับ CPF เมื่อกี้เป็นหุ้นแนะนำ block trade นะครับเราตอบกันไปแล้วนะครับต่อมาสวัสดีคุณสุรพีนะครับถามตัวของ KTC เข้ามานะครับ สำหรับตัวของ KTC นะครับแนวรับเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 29.75 นะครับสำหรับแนวต้านก็คือเส้น200วันนะครับ 31.00 ตรงนี้ก็กำลังทดสอบเลยนะครับตัวนี้ถ้าเบรกขึ้นไปได้ก็จะเป็นสัญญาณกลับตัวนะครับดังนั้นตัว KTC เนี่ยอาจจะเล่นแบบรอการ breakout ก็ได้นะครับเพราะว่าหุ้นช่วงหลังๆนะครับหลายๆตัวเนี่ยตัวไหนที่ยังห่างจากเส้น200วันเนี่ยมันก็ทยอยปรับตัวขึ้นมาที่เส้น200วันนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นตัวของ PTTGC นะครับ สำหรับตัวของ PTTGC นะครับปรับตัวขึ้นทำ New High ได้นะครับแต่ว่าการปรับตัวในครั้งนี้เนี่ยผมมองว่าอาจจะต้องเริ่มระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าณตอนนี้เองเนี่ยตัวของ RSI นะครับมันเริ่มมีสัญญาณ bearish divergence นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าปรับตัวขึ้นไปต่อนะครับแนวต้านประมาณ27บาทนะครับหรือใกล้ๆโซนไฮเดิมบริเวณ28บวกลบตรงนี้อาจจะต้องเริ่มระวังแรงขายทำกำไรนะครับถ้ามีอยู่เนี่ยมองว่าถือเพื่อรอ take profit ได้นะครับถ้ายังไม่มีตรงนี้ผมอาจจะไม่แนะนำให้ไล่นะครับ สวัสดีคุณเย็นศรีด้วยนะครับถามตัวของ BCH เข้ามานะครับ สำหรับตัวของ BCH แนวโน้มดูดีเลยนะครับมีการ breakout นะครับผ่านกรอบบนของรูปแบบสามเหลี่ยมขึ้นมาได้นะครับมองว่ามีโอกาสที่จะเร่งตัวขึ้นได้ต่อนะครับแนวต้านแรก11บาทนะครับแล้วก็แนวต้านที่2นี่อยู่ที่ 11.30 นะครับทางด้านของแนวรับนะครับอยู่ที่ 10.50 นะครับอันนี้ก็เป็นแนวรับของตัว BCH นะครับแนวโน้มดูดีนะครับเพิ่งเบรกขึ้นมาแล้วยังห่างจากเส้น200วันพอสมควรด้วยนะครับยังมีระยะให้ปรับตัวขึ้นได้ นะครับคุณปรวินสวัสดีนะครับถามตัวของ BEM เข้ามานะครับ สำหรับตัวของ BEM นะครับโทนเป็นลักษณะ sideway นะครับช่วงสั้นเนี่ยมองว่าลุ้นรอบ rebound ได้นะครับราคาเนี่ยปรับตัวลงมาใกล้โซนกรอบล่างนะครับแนวรับถ้าเป็นแนวรับหลักเลยที่กรอบล่างเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 0.99 นะครับแล้วก็แนวต้านเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 1.15 นะครับสำหรับตัว BEM นะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวของ SJWD นะครับ สำหรับตัว SJWD นะครับ Breakout Neckline นะครับอันนี้เป็นสัญญาณกับตัวรูปแบบ Inverted Head and Shoulder นะครับแต่คราวนี้เนี่ยราคาณปัจจุบันเนี่ยมันห่างจากแนว Breakout พอสมควรนะครับเป็นแนวต้านของเส้น 200 วันด้วยนะครับมองว่าถ้ามีอยู่ณตอนนี้เนี่ยอาจจะถือรอลุ้นการผ่านเส้น 200 วันขึ้นไปนะครับแต่ว่าถ้ายังไม่มีเนี่ยผมอาจจะแนะนำว่ารอจังหวะที่จะย่อตัวลงมาสักนิดหนึ่งนะครับแนวรับเนี่ยจะอยู่ที่แก็บนะครับบริเวณ 7.65 นะครับก็มองว่าตัวนี้นะครับแนวโน้มดูดีแต่อาจจะไม่เหมาะสำหรับการไล่นะครับ คุณแขกสีลมสวัสดีนะครับถามตัวของศรีนานาพรเข้ามานะครับ สำหรับตัวศรีนานาพรนะครับเห็นสัญญาณการ breakout นะครับผ่านกรอบ sideway ขึ้นมานะครับคราวนี้เนี่ยตัวของกรอบบนที่เคยเป็นแนวต้านนะครับพลิกบทบาทมาเป็นแนวรับนะครับแนวรับเนี่ย 7.40 นะครับส่วนแนวต้านถัดไปเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 7.90 นะครับตัวนี้มองว่ารอจังหวะย่อลงมานิดนึงนะครับสามารถเข้าไปซื้อได้นะเพราะว่ามันมีการ breakout ขึ้นมาแล้วนะครับ คุณ JJ ถามตัวของ OR เข้ามานะครับ สำหรับตัว OR แนวโน้มดูดีนะครับย่อตัวไม่หลุดเส้น200วันนะครับซึ่งเส้น200วันเนี่ยก็เป็นจุดที่ราคาลงมาแตะแล้วก็กลับตัวได้ต่อเนื่องนะครับตัว OR มองว่ามีโอกาสเร่งตัวขึ้นได้ต่อนะครับแนวรับตอนนี้อยู่ที่14บาทนะครับส่วนแนวต้านถัดไปเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 14.70 นะครับต้านแรกแล้วก็ต้านหลักบริเวณไฮเดิมที่ทำไว้นะครับ 15.60 นะครับ ต่อมาจะเป็นตัวของติดล้อนะครับ สำหรับตัวติดล้อกลับมายืนเหนือเส้น200วันได้นะครับก่อนหน้านี้ก็ breakout กรอบ bull flag ขึ้นมาได้นะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณการกลับตัวนะครับมองว่ามีโอกาสเร่งตัวขึ้นได้ต่อนะครับแนวต้านเนี่ย19.50 บาทนะครับส่วนแนวรับจะอยู่ที่บริเวณ 18.60 นะครับแนวรับแรกแล้วก็แนวรับหลักเนี่ยจะอยู่ที่ gap ที่เปิดขึ้นมานะครับบริเวณ 17.80 นะครับ ต่อมานะครับตัวไทยออยนะครับ สอบถามเข้ามาว่าท็อปขายที่เท่าไหร่ดีนะครับจริงผมมองว่าถ้ามีอยู่แล้วทุนต่ำเนี่ยอาจจะแบ่ง take profit บ้างนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยปรับตัวขึ้นมาแรงนะครับ RSI เนี่ย overbought มากนะครับหรือถ้าอยากถือต่อนะครับผมแนะนำว่าให้ทำการ trailing stop นะครับโดยใช้ low ของวันนี้นะครับ ขออภัยนะครับ low ของเมื่อวานนะครับก็คือราคา ที่ราคาทำ low ไว้เมื่อวานที่ 50.00 นะวันนี้เป็นจุดในการทำ trailing stop นะครับกรณีที่ราคายังปรับตัวขึ้นได้ต่อเนื่องนะครับก็จะให้ใช้ low ของทุกๆวันนะครับเป็นจุดในการทำ trailing stop ขึ้นไปนะครับอันนี้ก็ถ้ามีอยู่ทุนต่ำอยาก trailing stop ได้นะครับ คุณอองฟองทีเฟกไม้แรกรับมาที่958ไม้2ตรงไหนดีนะครับเดี๋ยวขอดูตัวของ Set 50 Index Future กลับมานิดหนึ่งนะครับถ้าไม้แรกนะครับ958จุดขายเปลี่ยนจาก946ไม้นะครับใช้ที่946ได้นะครับก็945 946ตรงนี้เนี่ยเป็นบริเวณแนวรับนะครับมองว่า take profit ตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าจะกลับหน้าเล่นเนี่ยบริเวณนี้ก็ถือว่าเป็นจุดในการเข้าไปเปิดสถานะ long ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นแนวต้านเดิมพลิกมาเป็นแนวรับนะครับ ต่อมาคุณกู๊ดวิวถามตัว BDMS เข้ามานะครับ สำหรับตัว BDMS นะครับแนวรับอยู่ที่เส้น SMA 200 วันนะครับ 20.60 นะครับส่วนแนวต้านจะเป็น High ของรอบนี้นะครับ 21.4 แนวต้านแรกแล้วก็แนวต้านที่ 2 อยู่ที่บริเวณ 22 บาทนะครับแนวโน้มถือว่าดูดีนะครับขึ้นมายืนเหนือเส้น 200 มีจังหวะย่อแล้วยังไม่หลุดเส้น 200 นะครับ คุณคิงเฟสฟุตถามตัวทองแท่งเข้ามานะครับทองแท่ง เมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วนะครับในเรื่องของทองแท่งนะครับ เดี๋ยวขออีก2คำถามนะครับ ต่อมาจะเป็นตัวของ CRC นะครับ สำหรับตัว CRC กลับขึ้นมายืนเหนือเส้น 200 วันนะครับแท่งเทียนเมื่อวานก็ดูดีทีเดียวนะครับเป็นลักษณะของ bullish engulfing นะครับมองว่าตัว CRC เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้นะครับแนวรับอยู่ที่ แนว breakout นะครับบริเวณ 21.20 นะครับส่วนแนวต้านถัดไปเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 22.5 นะครับแนวต้านแรกแล้วก็แนวต้านที่2เนี่ยอยู่ที่ 23.20 นะครับ ขออีกหนึ่งคำถามนะครับจะเป็นตัวของ WHA นะครับสำหรับตัว WHA ขึ้นมาร้อนแรงมากนะครับหลายวันต่อเนื่องปัจจุบันก็เข้าสู่เขตของ Overbought แล้วนะครับณตอนนี้เองเนี่ยผมคงไม่แนะนำให้ไล่ซื้อนะครับถ้ามีอยู่อาจจะ trailing stop หรือแบ่ง take profit ได้นะครับแนวรับหลักที่มันเบรกขึ้นมาเนี่ยมันจะอยู่ค่อนข้างห่างจากราคาปัจจุบันนิดนึงนะครับก็คือบริเวณ 3.86 เลยนะครับถ้าย่อมาตรงนี้เนี่ยจะมองว่าถึงเป็นจังหวะในการเข้าซื้อนะครับราคาตรงนี้เองเนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่มีอยู่นะครับถือต่อหรืออยาก trailing stop นะครับแนวต้านถัดไปเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 4.32 นะครับถ้าจะ take profit ก็ใช้บริเวณนั้นได้นะครับ โอเคนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับยังไงพบกับรายการ Wealth Design ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจ พร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ